ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลรีวิวเชิงลึกวิเคราะห์เจาะลึกและอัปเดตเทคโนโลยีการทหารและอากาศยานระดับโลกที่ทันสมัยที่สุด สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการลับที่น่าจับตามองที่สุดของโลกในปี 2025 นั่นคือ Xi'an H-20 เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ของจีน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดไกลระยะทางยุคใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในอนาคตได้อย่างแท้จริง Xi'an H-20 ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Xi'an Aircraft Industrial Corporation สำหรับกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ PLAAF โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนระยะไกลแบบแรกของจีน และเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องปรามนิวเคลียร์ที่สมบูรณ์แบบของประเทศจีน เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้มีรูปทรงปีกบิน Flying Wing คล้ายคลึงกับ B-2 Spirit ของสหรัฐอเมริกา และ B-21 Raider ที่กำลังจะเข้าประจำการจุดเด่นคือความสามารถในการล่องหนด้วยผิววัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ ช่องเก็บอาวุธภายในตัวลำและรูปทรงที่ลดการตรวจจับได้สูงสุด ในช่วงกลางปี 2025 เครื่องบินลำนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีวิดีโอหลุดที่ปรากฏบนโซเชียลมีเดียของจีน เผยให้เห็นเครื่องบินปีกบินขนาดใหญ่บินคู่กับเครื่องบินขับไล่ของจีน ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าอาจเป็น H-20 รุ่นต้นแบบข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเครื่องบินลำนี้อาจมีความยาวประมาณ 37 เมตร มีรูปทรงล้ำยุคพร้อมส่วนควบคุมการบินขั้นสูง และช่องรับอากาศที่ซ่อนอยู่ภายในปีก เพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ พิสัยการบินของ H-20 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศ ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายสำคัญของสหรัฐ เช่นฐานทัพในเกาะกวมฮาวาย และแม้แต่แผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเองได้ อาวุธที่สามารถบรรทุกได้คาดว่าจะอยู่ในช่วง 10-45 ตัน ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธร่อนระยะไกล ระเบิดนำวิถีและอาวุธไฮเปอร์โซนิกในอนาคต ด้านเทคโนโลยี H-20 คาดว่าจะมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ระบบนำทางผ่านดาวเทียม การหลบหลีกทางอิเล็กทรอนิกส์ และความสามารถในการรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อันตรายอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ความเร็วจะอยู่ในระดับใกล้เสียง แต่เครื่องบินลำนี้สามารถบินวนในพื้นที่เป้าหมายได้นาน เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีเชิงลึก ในมุมยุทธศาสตร์ H-20 ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของจีนที่จะท้าทายความเหนือกว่าทางอากาศของสหรัฐ และเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก แม้เพนตากอนของสหรัฐจะประเมินว่า H-20 ยังมีข้อจำกัดในด้านเทคโนโลยีล่องหนและระบบควบคุมการบิน แต่ก็ยังจับตาการพัฒนาของจีนอย่างใกล้ชิด เนื่องจากจีนมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยีการบินและการโจมตีระยะไกล MAS Auto Garage จะคอยอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ H-20 และเทคโนโลยีทางทหารอีกมากมาย หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเรื่องราวของเครื่องบินขับไล่ โดรนยุคใหม่ และเทคโนโลยีการรบล้ำสมัยอย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อรับชมเนื้อหาคุณภาพในทุกสัปดาห์